เราจะรู้กันได้ยังไงครับว่าเพจไหนขายของจริงเพจไหนขายของปลอม วันนี้แอดมิน EV Bike นะฮะจะพาทุกท่านมาตั้งข้อสังเกตกันนะฮะ ข้อสังเกตแรกนะครับเพจที่มีการโพสต์กิจกรรมหรือรูปเพียงหน้าร้านเท่านั้นนะฮะหรือเป็นเพจที่มีการโพสต์ขายของเพียงอย่างเดียวอันนี้ทุกท่านพึงระวังไว้นะฮะ ข้อสังเกตที่2นะฮะตรวจสอบคอมเมนต์ของโพสต์ขายนั้นๆด้วยนะฮะว่ามีคนสนใจสินค้านั้นจริงๆหรือไม่นะฮะและตรวจสอบการตอบกลับของแอดมินเพจนะคะว่ามีการให้ข้อมูลแบบว่าน่าเชื่อถือและก็ไม่เข้าข่ายการหลอกลวงผู้บริโภคหรือเปล่านะฮะ ข้อสังเกตที่3นะฮะเพจที่มีการขายสินค้าโดยเฉพาะเพจของ EV BIKE THAILAND นะฮะจะมีหน้าข้อมูลรีวิวลูกค้าซึ่งเป็นการรีวิวของลูกค้าของเราโดยตรงนะฮะและมีการรับประกันสินค้านะครับทุกสินค้าเลยนะครับ ข้อสังเกตข้อที่4นะครับสอบถามข้อมูลสินค้าแล้วก็ข้อมูลของร้านค้าด้วยนะครับว่าเป็นข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือหรือไม่นะฮะทางที่ดีนะครับติดต่อขอเบอร์แล้วก็โทรไปที่ร้านนะครับหรือทางที่ดีเนี่ย วิดีโอคอลไปที่หน้าร้านเลยได้ยิ่งดีนะครับ ข้อสังเกตข้อที่5นะครับข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับที่แอดมินอยากจะมาเตือนทุกท่านนะครับอย่าเห็นแต่ของถูกนะครับแล้วก็อย่าโอนเงินก่อนโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะที่ผ่านมานะครับมีมิจฉาชีพนะครับแอบอ้างเอาสินค้านะครับจากทางร้านเรานะครับไปโพสต์ขายในราคาที่ถูกมากๆนะครับแล้วก็หลอกให้โอนเงินแล้วก็มารับสินค้าที่หน้าร้านนะครับซึ่งกระบวนการแบบนี้ EV BIKE THAILAND นะครับไม่มีนะครับ และวันนี้นะครับแอดมิน EV BIKE THAILAND นะครับมีกิจกรรมร่วมด้วยช่วยกันหามิจฉาชีพนะครับหากใครพบเห็นเพจหรือร้านไหนนะครับนำชื่อร้านของเราหรือว่าสินค้าของร้านของเราไปแอบอ้างและไปขายในราคาที่ถูกที่เข้าข่ายการหลอกลวงหรือเป็นมิจฉาชีพนะครับแจ้งข้อมูลเบาะแสมาให้ได้เลยนะฮะและเรามีรางวัลให้นะฮะเป็นตัวนี้เลยสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับนำเข้ามาใหม่ราคาขายอยู่ที่ 11,900 บาทนะครับเราจะส่งให้ฟรีสำหรับท่านแรกที่แจ้งข้อมูลเบาะแสมิจฉาชีพมาให้เรานะฮะ เป็นตัวนี้นะฮะสกูตเตอร์